คณะครูนะคะ ตัวแทนแปดโรงเรียนรอบพื้นที่คลังก๊าซเขาบอยาและคลังน้ำมันศรีราชานะคะ วันนี้นะคะก็เป็นพิธีการนะมอบทุนนะคะ คุณชัยยศหงส์ขจรค่ะ ผู้จัดการฝ่ายคลังปิโตรเลียมภาคตะวันออกนะคะ กล่าวต้อนรับคณะครูทุกท่านค่ะ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาพบปะทุกท่านในพิธีมอบทุนการศึกษา ปตท.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในครั้งนี้นะครับ
เดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะครับ สองสาม ค้างไว้ก่อนนะครับ
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะ
คณะครูและนักเรียน รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาร่วมงานมอบทุนการศึกษา ปตท ให้กับนักเรียนประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ขอบคุณนะคะ คือคุณเพ็ญแขเสริมศรีนะคะ โรงเรียนวัดแก่น
อย่างยิ่งการศึกษาของเยาวชนที่อยู่ในส่วนภูมิภาค นับเป็นพื้นฐาน
ก็ บริษัทปตท.และบริษัทในกลุ่มนะครับ นอกเหนือจากจะรับผิดชอบความมั่นคงทางด้านพลังงานแล้วอ่ะ เราก็มีส่วนในเราก็มีกิจกรรมที่สนับสนุนกิจกรรมทางสังคมนะครับ ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมอบทุนการศึกษา สร้างสร้างอาคารเรียนหรือว่าห้องสมุดต่างๆ และอีกหลายๆกิจกรรมที่ บริษัทในกลุ่มปตท.ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ และในวันนี้ก็เป็นการมอบทุนการศึกษาให้กับ โรงเรียน ในเขตพื้นที่คลังก๊าซเขาพระยาและคลังน้ำมันศรีราชาจำนวน แปด โรงเรียนด้วยกันนะครับ เก้าสิบแปด ทุน เป็นเงิน สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ซึ่งเป็น กิจกรรม อีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งพวกเราสนับสนุน โดย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจันสาชัยวัฒนธีรากรนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งสุขาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์ ต้องขอขอบคุณทางกลุ่มปตทนะคะ ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของทุนการศึกษาให้กับเด็กๆในโรงเรียนนะคะ ซึ่งเป็นทำให้ โรงเรียนนั้นมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เด็กๆนั้นได้รับประโยชน์ ซึ่งเขาก็ สามารถที่จะนำสิ่งดีๆเหล่านี้นะคะ ไป ยกระดับคุณภาพชีวิตตัวเองนะคะ เพื่อให้มีการศึกษาที่ดีต่อไป ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงในณโอกาสนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ